สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับความมืดเป็นที่สุดแห่งการหวนกลับราชามาตะไม่มีข้อยกเว้น มีคนคำรามออกมาเส้นผมของมันกระเซาะกระเซิง สูงตั้งงานในโลกนี้ร่างของมันใหญ่โตถึงขีดสุดผ่าเสียงจากระยะไกลตอนนี้มันพยายามดิ้นรนออกจากกระแสน้ำวนเพื่อชีวิตรอดน่าเสียดายภายใต้เสียงตะโกนจากซือเหาสัญลักษณ์เต่าก็ท่วมท้นออกมา ราวกับภูเขาสีทองที่ตกลงมาจากท้องฟ้ากระแทกร่างของบุคคลนั้นทำให้ร่างกายและวิญญาณของเขาพังพินาศทันที พลังนี้น่าตกใจเกินไปแผ่วพราวอย่างยิ่งโลหิตราชันเจิดจ้าถูกแผดเผาแม้แต่สวรรค์และปฐพียังเกิดการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าพวกเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดแม้ว่าภูมิหลังของพวกเขาจะยอดเยี่ยมมากก็ตามแม้ว่าสติของพวกเขาจะไม่สมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนแต่พวกเขามีสัญชาตญาณแห่งความกลัวอย่างไรก็ตามพวกเขาควรจะหนีไปได้อย่างไร ในโดมท้องฟ้าเบื้องบน สะกดเต่านั้นฉายแสงริบระยับมันวนเวียนปลดปล่อยรัศมีผ้ามัวรวบรวมผู้บุกรุกทั้งหมดเข้ามาภายใน มีปลาที่หลุดลอดจากอวนเช่นกันแต่เป็นเพราะว่าพวกมันอยู่ไกลเกินไปอย่างไรก็ตามได้ปลายนิ้วของซื่อเหาเลือดและกระดูกทั้งหมดของผู้บุกรุกก็สูญสลายไม่มีสิ่งใดสามารถรอดชีวิตไปได้ ความมืดเป็นนิรันดร์วันนั้นจะมาถึงในไม่ช้า มีคนที่ไม่กลัวความตายเกี่ยวร้องและดิ้นรนอย่างไม่สิ้นสุด พวกเขาดำเนินการตอบคู่ที่อยู่ใกล้ตัวพวกเขา แม้กระทั่งต้องการสังหารซื่อหาวไปพร้อมกันในที่สุดกดเต่าที่เริ่มหมุนไปรอบๆหมุนเหนือดินแดนอมตะหมุนด้วยความเร็วที่ตาเปล่ามองไม่เห็น เคลื่อนที่ผ่านล้านล้านลี้ในทันที ความเร็วของมันเร็วเกินไป ดูดผู้บุกรุกที่เหลือทั้งหมดนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีปลาที่หลุดจากอวนอีกแล้วนอกจากผู้เชี่ยวชาญสองสามคนที่ซื้อหาวทิ้งไว้เพื่อสอบปากคำผู้บุกรุกที่เหลือก็ล้วนถูกสังหารจนหมดสิ้น เปลวไฟเริ่มลุกไหม้ในสระน้ำดูดซับกฎของสิ่งมีชีวิตนั้นจากนั้นด้วยการเขย่าเบาๆพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นขี้เถ้าระหายตัวไปจากโลกนี่เป็นอาวุธสังหารที่ยอดเยี่ยมแม้แต่การแสดงออกของราชามตะของอาณาจักรเซียนยังซีดเซียว ในตอนนี้หลายคนยังคงต่อสู้อย่างดุเดือดกับบุคคลในระดับเดียวกัน แม้จะเป็นเช่นนั้นพวกเขายังถูกสังหารไปมากมาย แต่อาวุธสังหารชิ้นนี้มันจะไม่น่ากลัวเกินไปหรือวังโบราณชี้นำยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่นั่นและสมีพลังของมันปะทุออกมาอย่างไม่สิ้นสุดโดยต้องการฉีกช่องว่างของมิติกลับสู่อาณาจักรของตัวเอง เสือหาวยังคงกล้าหาญเขารีบขึ้นไปบนสวรรค์หยุดอยู่ที่นั่นจ้องมองไปยังทิศทางนั้นข้าเขาคำรามเสียงดังได้เสียงอันเฉียบขาดเขาดึงกระบี่เซียนเล่มใหม่ออกมา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้น ซือหาวฟาดฟันกระบี่ออกไปข้างหน้าโดยต้องการดูว่าสิ่งมีชีวิตใดที่ปรากฏตัวออกมาจากช่องว่างมิติแย่งชิงวังโบราณชี้นำชิ้นนี้กลับไปเสียงคำรามดังขึ้นอาณาจักรเซียนสั่นสะเทือนถ้าไม่ใช่เพราะซือหาวผนึกสถานที่แห่งนี้หลายคนคงสั่นสะเทือนจนร่างกายพวกเขาแตกไปเสียงๆและตายด้วยรัศมีพลังที่แผ่ออกมา ซือหาวเห็นว่านี่เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มันมีสิบเก้าหัวปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีเขียวดุร้ายและน่ากลัวสิบเก้าหัวแตกต่างกันทั้งหมดส่วนร่างกายนั้นเป็นของมังกรเคลื่อนไหวไปรอบๆร่างกายมันใหญ่เกินไปจริงๆเกล็ดทุกเกล็ดของมันล้วนสว่างไสวเหมือนกับดวงจันทร์ดวงตามีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับดวงดาวดวงหนึ่ง พลังของมันช่างน่ากลัวนอกจากหัวมังกรที่อยู่ตรงกลางแล้วยังมีหัวพยัคฆ์ขาวหัวปีเสียหงเพลิงและสิ่งอื่นๆฉากนั้นช่างน่ากลัวเหลือเกินรัศมีพลังของมันก็เช่นกันซือหาวมั่นใจว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ทรงพลังกว่าขุนตี้หรือพวกจูชงไม่มีสิ่งใดที่สามารถต่อสู้กับมันได้มันแข็งแกร่งเกินไปสิ่งมีชีวิตจำนวนมากไม่สามารถแม้แต่จะจับจ้องใบหน้าของมัน ในอดีตสัตว์ประหลาดเก้าหัวตัวนั้นก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่ในวันนี้มีสัตว์ประหลาดที่มีถึงสิบเก้าหัวพลังของมันยิ่งใหญ่มากแค่ไหนเป็นที่ทราบกันได้ ราชามาตะทั้งสิบเก้าคนกลืนกินกันและกันจนเป็นสภาพนี้ ซื้อหาพวกตัวเอง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้อยู่ในขั้นสุดท้ายของระดับราชามาตะแล้วหากมันทะลวงไปอีกเล็กน้อยมันจะสามารถอยู่ในระดับเดียวกับซือหาวได้เพียงแต่ว่าโซ่ตัวนั้นจะเป็นสิ่งที่ทะลุได้ง่ายๆได้อย่างไร ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนในโลกนี้คนที่อยู่ในระดับเดียวกับซือหาวก็มีเพียงบุคคลในตำนานเท่านั้น จากอดีตจนถึงปัจจุบันมีผู้เชี่ยวชาญกี่คนที่สามารถถึงระดับนั้นได้ หากไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นห้วงประสบความสำเร็จด้วยตาของตัวเองคงไม่มีใครเชื่อว่าระดับนั้นจะมีอยู่จริงในโลกใบนี้ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนในหมู่ราชามาตาที่น่าเกรงขามยิ่งกว่าขุนตีข้าสงสัยว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนในอาณาจักรทะเล สัตว์ประหลาดตัวนี้คำรามออกมาเข่นฆ่าก็ใส่ซือหาวเพียงรัศมีพลังที่ปลดปล่อยออกมาสามารถสั่นสะเทือนราชามาตาได้แล้ว อย่างไรก็ตามในมุมมองซือหาวสิ่งนี้ยังเป็นเพียงแค่มดแมลงตัวหนึ่ง กระบี่เขาตวัดออกไปครั้งเดียวหัวทั้งสิบเก้านั้นก็ตกลงมาพร้อมกันกลายเป็นอ่างเลือดสีดำขนาดใหญ่ พูดมาพวกเจ้าคือตัวอะไรกันแน่ซือหาวถามในความเป็นจริงแม้จะไม่คิดมากเขาก็สามารถบอกได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตจากเรือนจำแห่งความมืดเช่นเดียวกับสัตว์ประหลาดเก้าหัวเมื่อก่อนเพียงแค่ว่าตัวนี้แข็งแกร่งกว่าการรวมวิญญาณบรรพกาลราชันทั้งสิบเก้าคนเข้าด้วยกันนี่มันช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ มันไม่มีใครเทียบได้ในอาณาจักรราชามาตะสามารถกวาดล้างผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดในโลกปัจจุบันได้อย่างง่ายดาย มีอะไรจะพูด เราตกอยู่ในความมืดกลืนกินกันเอง ตอนนี้ดินแดนแห่งความมืดให้โอกาสเราได้สร้างผลงาน แสดงความสดใสของตัวเอง ศีรษะอีกตัวหนึ่งก็ร่วงหล่นลงพื้นได้ตะโกนออกมาว่า เสกสรรความมืดบูชาชั่วนิรันดร์ แววตามันช่างบ้าคลั่งมันสับสน นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ การแสดงออกซือหาวเย็นชาทันที เขารู้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถูกขังไว้เป็นระยะเวลาไม่รู้จบ พวกมันไม่สามารถประเมินได้ด้วยการใช้เหตุผลตามปกติ เขาจับศีรษะมันขึ้นมาและทำการค้นวิญญาณทีละตัว ในที่สุดเขาส่งเสียงเยือกเย็นเบาๆกล่าวว่าข้าจะส่งเจ้าไปตามทาง เมื่อกระบี่ของเขากวัดแกว่งออกไปหัวทั้งสิบเก้าก็ถูกบดขยี้เป็นผง ร่างกายวิญญาณพวกมันถูกรบทิ้งอย่างสมบูรณ์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ รู้เพียงการฆ่าและการทำลายล้าง ถ้าเขาทิ้งมันไว้เบื้องหลัง จะมีหายนะครั้งใหญ่ไม่ช้าก็เร็ว ในดินแดนแห่งความมืด แท้จริงแล้วมันมีอะไรกันแน่ ทำไมสัตว์ประหลาดพวกนี้ถึงถูกสร้างขึ้นมา การเข้าปะทะกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่ออาณาจักรเซียน เสือหาวกัดแกว่งกระบี่ฟาดฟันออกไปอีกครั้ง เขาต้องการฉีกความมืดออกเป็นชิ้นๆ เพื่อเปิดทางไปสู่เรือนจำแห่งความมืดให้ได้ แต่ท้ายสุดทุกอย่างก็สูญเปล่า วังโบราณชี้นำเชื่อมต่อกับดินแดนแห่งความมืด มันเป็นการนำสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในเรือนจำแห่งความมืด ออกสู่โลกภายนอกหรือไม่ ซือหาพยายามอนุมานถึงความเป็นไปได้ เขาจ้องมองไปที่วังโบราณชี้นำในขณะเดียวกัน เขาทำการค้นวิญญาณสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่เขาจับไว้สองสามตัว อย่างไรก็ตามในท้ายสุดซือหาไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนัก สิ่งมีชีวิตพวกนี้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดินแดนแห่งความมืด พวกเขาถูกขังอยู่ในคุกตลอดเวลายาวนานอย่างไม่สิ้นสุด ในวันหนึ่งมีเสียงดังขึ้นบอกว่าจะปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ ดังนั้นพวกเขาจึงปรากฏตัวขึ้นที่นี่วันนี้ หลังจากถูกคุมขังมาหลายล้านปี วีรบุรุษในอดีตทั้งหมดกลายเป็นสภาพนี้ไปแล้ว ซือหาวถอนหายใจยาว สภาพแวดล้อมแบบนั้นเพียงพอจะทำให้คนบ้าได้ การต่อสู้ครั้งนี้สิ้นสุดลง ซือหาวกลับมาอย่างรวดเร็วแต่ความเสียหายของอาณาจักรเซียนได้รับยังคงมากเกินจินตนาการ วังโบราณชี้นำปรากฏขึ้นกระทันหันเกินไป มันตรงเข้าสู่ที่นี่โดยตรง และทำการลงมือกวาดล้างครั้งใหญ่ ทุกคนไม่เคยเตรียมตัวรับกับสภาพแบบนี้ พวกเขารู้ดีว่าซือหาเป็นสิ่งมีชีวิตในระดับที่แตกต่างออกไป หากว่าศัตรูเข้ามาทางอาณาจักรทะเลต้องเจอกับเขาก่อน ใครจะคิดว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่จะปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า แม้แต่ราชสำนักก็ยังมีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ในจำนวนนี้มีทั้งสหายของเขารวมไปถึงแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตามซือหาวออกมาจากเมืองจักรพรรดิดั้งเดิม ก่อนจะอาศัยอยู่ในดินแดนของราชาพาน อย่างไรก็ตามในการต่อสู้ครั้งนี้ ยังมีทหารเฒ่ามากมายที่เสียชีวิตจากการต่อสู้กับศัตรู แม้กระทั่งพัดขนนกห้าสีน้ำเต้าการเวลายังถูกทำลายอย่างแสนสาหัสจนแทบจะไม่สามารถฟื้นตัวได้ ในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่นี้เทพหลิวแห่งความมืดเผชิญกับการโจมตีทุกทิศทางต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากกิ่งก้านของมันแทบจะถูกตัดจนหมดแล้ว แม้ว่ามันจะสามารถรักษาชีวิตไว้ได้แต่ในท้ายสุดก็มีหลุมศพมากมายปรากฏด้านหลังของราชสำนักพวกเขาทุกคนล้วนเป็นแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ติดตามซือหามาอย่างยาวนานหลังจากนี้หลายปีซือหามักยืนอยู่เงียบๆคนเดียวในช่วงเวลานี้เขาได้พบปะเพื่อนเก่าพูดคุยถึงเหตุการณ์ในอดีตและพิจารณาถึงอนาคตจิตใจของทุกคนหนักอึ้งทุกคนรู้ว่ามีอันตรายครั้งใหญ่อยู่ในต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความมืดชิงยี่ก็มาบ่อยขึ้นนางแสดงเจตจำนงอย่างเต็มที่ว่าต้องการแย่งชิงซือหาวกับขั้วริงเอ๋อซึ่งท้ายทุกคนนั้นต่างเอาใจช่วยพวกนางเพราะพวกเขาต้องการให้ซือหาวมีทายาทอีกครั้ง ตอนนี้ซือหาวไม่มีกระจิตกระใจสนใจเรื่องนี้ เขามีความต้องการที่จะมีทายาทเพิ่มก็จริงแต่นั่นต้องเป็นหลังจากเขาทำลายดินแดนแห่งความมืดลงแล้วเมื่อถึงเวลานั้นแค่คิดว่าหยุนสี่ฮั่วริงเอ๋อ ชิงยี่จะอยู่ร่วมกันอย่างไรเขาก็ปวดหัวขึ้นมาทันทีมดเขาสันหัวเราะด้วยความสนุกสนานเขากล่าวว่าจักรพรรดิข่วงผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังมีเรื่องปวดหัวอย่างนั้นหรือในความเป็นจริงแม้แต่ปู่สิบห้าซือจงเทียนก็ยังต้องการให้ซือหาวแต่งงานกับพวกนางทั้งสองคนพร้อมกันซือหาวมีรอยยิ้มขมขื่นบนใบหน้าเวลาก็ไร้ความปราณีหลังจากผ่านไปหลายปีแม้ว่าเขาจะได้รับมามากมายแต่ความสูญเสียเขาเองก็ไม่น้อยเหมือนกัน เวลาก็ดำเนินไปอย่างเรื่อยๆวันนั้นสวรรค์และปัตตภีสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอาณาจักรเซียนแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยภัยพิบัติครั้งใหญ่มาถึงแล้วครั้งนี้มันรุนแรงยิ่งกว่าการบุกรุกของวังโบราณชี้นำเสียอีกเสือหาวลืมตาขึ้นทันทีสายตาเขาจับจ้องไปยังความว่างเปล่าพร้อมกับปลดปล่อยรัศมีพลังอย่างไม่สิ้นสุดออกมาปกป้องทุกคนในราชสำนัก ข้าไม่ไปตามหาเจ้าแต่เจ้ากลับรนหาที่ตายเสือหาวตะโกนนั่นคือสิ่งประดิษฐ์โบราณต้นกำเนิดของต่างมิติย้อนกลับไปตอนนั้นมันถูกผนึกและเนรเทศออกไปในพื้นที่ลึกลับ ในช่วงหลายแสนปีที่ผ่านมาซือหาวทำการรักษาการบาดเจ็บของตัวเองตลอดจึงไม่มีเวลาสนใจมัน ใครจะคิดว่าในวันนี้มันจะปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับสร้างหายนะใหญ่ขึ้นปราบปรามซือหาวตะโกนปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ยอดเยี่ยมสากกดเต่าเขาพุ่งขึ้นไปสู่สวงสวรรค์เพื่อเผชิญหน้ากับขีบนี้ขีบถูกเปิดออกไม้เท้ากระดูกพุ่งออกมาจากข้างในมันเป็นสีขาวราวกระหยกอย่างไรก็ตามมีทรงกลมแห่งความมืดหมุนวนอยู่รอบๆพุ่งเข้าหาซือหาววันนี้ซือหาวสามารถยืนยันพลังของมันได้แล้วว่าอยู่ในระดับครึ่งก้าวจักรพรรดิอมตะเช่นเดียวกับเขา แม้แต่ตัวตนอย่างเจ้ายังคิดว่าจะทำอะไรข้าได้ สะกดเต๋าของเขาปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ออกมาอย่างไม่สิ้นสุดต้องการดูดไม้เท้าเข้าไปข้างใน เขาปิดกั้นคลื่นพลังนั้นส่งมันออกไปในอวกาศอยากจะต่อสู้กับมันในที่ที่ไม่มีใครอยู่อย่างไรก็ตามเมื่อซือหาวออกจากอาณาจักรเซียนหีบอีกอันหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมันเคลื่อนที่ไปยังราชสำนักของเขาอย่างรวดเร็ว นี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์โบราณต้นกำเนิดที่อยู่ในพื้นที่ฝังศพโบราณบังอาจซือหาวคำรามออกมากระบี่เซียนเขาฟาดฟันลงไปด้านล่างเพื่อส่งมงกุฎจักรพรรดินั้นออกไปนอกอวกาศนี่เป็นหายนะครั้งใหญ่สำหรับดินแดนอมตะหีบทั้งสองเปิดออกทีลันแม้ว่าซือหาวจะสามารถขับไล่มันออกจากอาณาจักรเซียนได้แต่รัศมีที่มันเปิดเผยออกมาในครั้งแรกก็ทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ในอาณาจักรเซียนสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนคำควรผู้เชี่ยวชาญหลายคนหายตัวไปกลายเป็นเถ้าถ่านที่กระจัดกระจายเป็นเพราะว่าขีบไม้ทั้งสองนี้มาโดยเจตนาดังนั้นรัศมีพลังของมันจึงแผ่วพราวถึงขีดสุด ระหว่างกระบวนการนี้มีราชามาตาสองคนที่นั่งอยู่ในดินแดนตัวเองและร่วงหล่นลงไป ราชสำนักก็ประสบกับความสูญเสียอย่างร้ายแรงพระราชวังก็พังทลายแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์และสหายของเขาหลายคนกลายเป็นฝุ่ยผงไปแล้วภายใต้แสงแห่งการทำลายล้างของครึ่งก้าวระดับจักรพรรดิร่างกายและวิญญาณของพวกเขาก็พังพินาศ ในอวกาศซือหาวคำรามออกมาเขานำขีบทั้งสองนั้นไปยังอาณาจักรทะเลทำการต่อสู้ครั้งใหญ่ มงกุฎกระดูกมีรูปร่างเหมือนมนุษย์จริงๆมันปรากฏตัวขึ้นในความว่างเปล่ามือขวาของมันถือไม้เท้ากระดูกหลังจากยุคที่จักรพรรดิล่วงหล่นนี่เป็นครั้งแรกของการต่อสู้กันระหว่างสิ่งมีชีวิตในระดับครึ่งก้าวจักรพรรดิ ผู้ที่ปรารถนาจะก่อตั้งราชสำนักต้องตาย มงกุฎกระดูกกลายเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างมนุษย์น้ำเสียงมันเย็นชาไร้ความปราณี ซือหาวโกรธมันมากนับตั้งแต่เข้าสู่อาณาจักรเซียนเขาไม่เคยกล่าวคำว่าราชสำนักอมตะมาก่อนด้วยทักษะของเจ้าไม่ช้าก็เร็วต้องก่อตั้งราชสำนักอย่างแน่นอนสิ่งมีชีวิตนั้นพูดอย่างเย็นชาเมื่อเขาอยู่ในอาณาจักรล่างผู้หญิงที่มีต้นไม้โรคได้เคยบอกเขาไว้แล้วว่าไม่สามารถก่อตั้งราชสำนักในดินแดนอมตะได้เพราะมันจะเป็นการตอแยหายนะครั้งใหญ่ บรรพบุรุษของนางเป็นหนึ่งในคนที่ก่อตั้ง อาณาจักรเซียนขึ้นมามีราชาหลายคนในกลุ่มพวกเขาแต่สุดท้ายทุกคนก็ถูกสังหารจนหมดสิ้นมีเพียงนางและญาติพี่น้องอีกไม่กี่คนที่สามารถหนีไปได้ กลายเป็นว่าคนที่ลงมือคือเจ้านั่นเองเสือหาวกล่าวอย่างเย็นชาไม่อาจให้สิ่งมีชีวิตระดับจักรพรรดิเกิดขึ้นได้ความมืดต้องเป็นนิรันดร์ความมืดคือมารดาของทุกสิ่งสิ่งมีชีวิตนั้นเยือกเย็นและเย็นชาโหดเหี้ยมข้าการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่น่าตกใจของโลกได้ปะทุขึ้น เสือหาวต่อสู้อย่างดุเดือดกับมันการต่อสู้นี้ดำเนินต่อไปจนกระทั่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์สูญเสียความสดใส ทะเลอาณาจักรกำลังร่มสลาย แม้แต่ท้องฟ้ายังสั่นสะท้านและร้องออกมาในท้ายสุดซือหาวได้รับชัยชนะปราบปรามสิ่งประดิษฐ์โบราณต้นกำเนิดทั้งสองผนึกพวกมันอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่อนุญาตพวกมันปรากฏตัวขึ้นอีกเมื่อกลับสู่ดินแดนมาตาสายตาซือหาวแสบร้อนไม่ต้องการกล่าวถึงผู้ฝึกฝนธรรมดาในอาณาจักรนี้เลยแม้แต่บุคคลระดับราชามาตายังตายไปไม่น้อยซือหาวสกัดโลหิตแก่นแท้ของตัวเองออกมาเพื่อช่วยชีวิตคนที่สามารถช่วยเหลือได้ เขาแบกศพที่พังยับเยินไปทีละคนดวงตาเขาแดงก่ำคนเหล่านี้เป็นทหารเก่าที่ติดตามเข้ามาจากอาณาจักรล่าง ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายพวกเขาจะพบเจอหายนะแบบนี้ ซือหาวคำรามสู่สวรรค์เพราะในเวลานี้เพื่อนเก่าของเขามากมายก็สูญเสียชีวิตไปแล้วเช่นเดียวกันฮ่าฮ่า ซือหาวคำรามได้เสียงหัวเราะเต็มด้วยความเจ็บปวดท่านปู่อาหมันช้างกงเหยียนมู่ชิงชิงยี่ข้าจะปิดผนึกพวกเจ้าทุกคนจนกว่าโลกนี้จะกลับสู่ความสงบอีกครั้ง ซือหาวกล่าวเบาเขาต้องการจะปิดผนึกราชสำนักทั้งหมดไม่ให้สหายเขาต้องพบกับความสูญเสียต่อไปจากนี้ไปจะไม่เหลือใครแล้วมีแค่ข้าคนเดียว วันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นของราชสำนักหากพวกเจ้าคิดว่าเจ้าชีวิตข้าก็ขอให้มาเดี๋ยวนี้ นี่คือการประกาศสงครามเขาเพียงคนเดียวคือราชสำนักที่จะท้าทายดินแดนแห่งความมืดทัวป้าอูหลงได้รับบาดเจ็บสาหัสวิญญาณดั้งเดิมเขาได้รับการกัดกร่อนมากเกินไปท้ายสุดแม้แต่เลือดจักรพรรดิอมตะของซื่อเหาก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเขาได้หงเพิงคนสุดท้ายของตระกูลเว่ยนางคือภรรยาของทัวป้าอูหลงนางก็ไม่ต้องการมีชีวิตอยู่ในโลกดังนั้นนางจึงตามเข้าไปด้วยอีกคนหนึ่ง พวกเจ้ารีบไปเกินไปแล้วรอข้าด้วยเจ้าของรถม้าศึกห้าวิญญาณชีหงนั้นถอนหายใจเบาๆ ส่วนหนึ่งของวิญญาณดั้งเดิมของเขาก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นกันเมื่อเขาเห็นทั้งสองจากไปเช่นนั้นเขาก็รู้สึกเศร้าใจมากขึ้น ด้วยเสียงพลังฉีวิญญาณดั้งเดิมของเขาแตกสลายพังทลายเป็นชิ้นๆเนื่องจากความมืดที่กัดกร่อนเป็นอีกคนที่ร่วงหล่นเช่นกัน พวกเขาทั้งหมดมาจากเมืองจักรพรรดิของชายแดนโลกหลังและต่อสู้เคียงข้างซือเหาอย่างไรก็ตามในที่สุดทุกคนก็มีบทสรุปเช่นนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่งนอกจากนั้น ยังมีเพื่อนเก่าคนอื่นที่จากโลกนี้ไป ชีโต้ร่วงรับไปแล้วราชันสวรรค์น้อยถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมหลานเซียนร่างกายกลายเป็นฝุ่นผงคนเหล่านี้ล้วนเป็นร่างที่บิดเบือนสวรรค์และหญิงงามที่น่าตกตะลึงของโลกแต่ในสุดท้ายพวกเขาก็จากโลกนี้ไปการต่อสู้ครั้งนี้น่าสังเวชยิ่งกว่าที่ซือหาวคิดไว้ในตอนแรกที่จริงมีคนตายมากมาย เซียนสาวลืมตาขึ้นร่างกายนางไม่เกี่ยมร่างกายเดิมของนางนั้นเป็นหญิงงามที่มีบุคลิกภาพโดดเด่นแต่ตอนนี้สภาพนางน่าสังเวชอย่างยิ่งสุดท้ายเจ้าก็ทนไม่ได้ไม่สามารถปล่อยข้าไป หลังจากนางฟื้นขึ้นมา นางพูดออกมาด้วยความยากลำบาก ดวงตากลมโตนางเต็มไปด้วยเลือด แม้จะเหยียบย่างเข้าไปในปรโลกครึ่งตัวแล้ว แต่ในตอนนี้อารมณ์ของนางยังคงเหมือนเดิม นี่เป็นธรรมชาติของนาง ต่อให้สถานการณ์รุนแรงแค่ไหนนางก็เป็นคนขี้เล่น ไม่เปลี่ยนแปลง นางเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยที่ซือหาช่วยชีวิตไว้ได้ ท่ามกลางกองศพมากมายที่อยู่ในราชสำนัก ซือหาวหัวเราะทั้งน้ำตาหญิงสาวคนนี้เปรียบเสมือนพี่สาวของเขา แม้ว่านางเกือบตายแต่ยังสร้างเสียงหัวเราะให้เขาอยู่เสมอ มีบางคนไม่เต็มใจจะถูกผนึก ตัวอย่างเช่นราชันสิบสมัย ผู้อมตะที่ถูกในประเทศ ซือยี่ บุคคลเหล่านี้เลือดจะจากไป พวกเขาเย่อหยิ่งไม่ยอมก้มหัว แม้ว่าระยะทางจากซือหาวจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ทางที่จะตามทัน แต่พวกเขาไม่เต็มใจจะอาศัยอยู่ในโลกนี้เงียบๆ พวกเขาต้องการใช้ความวุ่นวายของโลกเพื่อสร้างชื่อของตัวเองขึ้นมา ต่อให้ตายพรุ่งนี้ก็จะเป็นไรไป ในสายตาราชันสิบสมัยชีวิตคือประสบการณ์ที่สำคัญสุด เขาต้องการเดินต่อไปตามเส้นทางของเขา ทุกย่างก้าวของเขาต้องสร้างขึ้นมาเอง ข้าไม่อยากถูกผนึกเช่นกัน ข้าต้องการดูว่าสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่แท้จริง มันเป็นตัวยังไงกันแน่ กระต่ายน้อยดวงจันทร์พูด สื่อจงเทียนไม่ได้ต่อต้าน เขายินยอมรับการจัดการของซือหาวแต่โดยดี อาหมันยิ้มอย่างอ่อนโยนมองไปที่ซือหาว นางเป็นหนึ่งในคนที่มีความเข้าใจในตัวเขามากสุด และไม่ต้องการต่อต้านเจตจำนงของเขา นางไม่ต้องการซือหาวรู้สึกกังวลจากภายใน และเต็มใจจะนอนหลับ ด้วยวิธีนี้เขาสามารถมุ่งหน้าไปตามทางของเขาอย่างสงบ จดจ่อกับการต่อสู้เขาเอง หากมีทางเลือก มีใครจะเต็มใจถูกผนึก โรควุ่นวายน่าสยดสยอง ความวุ่นวายที่โหดร้ายที่กำลังจะมาถึงอย่างแท้จริง หลังจากวันนี้ ราชสำนักก็เย็นชาและหดหู่ ไม่มีวี่แววของชีวิตต่อไป ซือหาเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ พวกที่จากไปก็จากไป และพวกที่หลับไหลก็หลับไหล ศพทหารเก่าและซากของแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดถูกฝังอยู่ในซากของราชสำนัก ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางพระราชวังที่พังยับเยิน กระดูกมังกรทั้งเก้า ชุดดึงโรงศพทองแดงโบราณเคลื่อนผ่านความว่างเปล่ามุ่งหน้าไปไกล มันถูกในประเทศโดยซือหาว นั่นคือเส้นทางที่ไม่รู้จบ มันเดินออกไปนอกดินแดนอมตะเคลื่อนตัวผ่านชั้นของโลกพังทลาย พร้อมเกษตรเวลาอันหนาทึบหายรับไปจากที่นี่ นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมของซือหาวซึ่งเป็นเต่าของเขาโดยใช้ความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังสุดของเขาในการส่งมันไปโดยไม่ใครหาพบ หากในอนาคตเขายังมีชีวิตอยู่เขาจะตามหามันเจอแน่นอน กระดูกมังกรทั้งเก้าเคลื่อนไหวไปมา เนื้อหนังค่อยๆปรากฏขึ้น มาปกคลุมร่างกายของพวกมัน ก่อนหน้านี้พวกมันเคยเป็นมังกรแท้จริงในระดับราชามาตะ อย่างไรก็ตามพลังของพวกมันถูกลบไปแล้ว ซือหามีความสามารถอันยิ่งใหญ่ของเขาทำให้มัน มีเนื้อหนังกลับมาแม้กระทั่งปลดปล่อยพลังชีวิตออกมาด้วยพวกมันมีหน้าที่ปกป้องโรงศพทองแดงสามโลกเว้นแต่ใครบางคนที่ได้รับอนุญาตไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครสามารถเข้าไปในโลกของโรงศพได้เทพริวแห่งความมืดหาวสีทองรวมไปถึงราชามตะคนอื่นไม่มีผู้ใดต้องการจะนอนหลับบุคคลระดับพวกเขาย่อมมีเต๋าของตัวเองราชันดินแดนปิดผนึกและคนอื่นก็เช่นกันสุดท้ายพวกเขามุ่งหน้าไปยังเมืองราชาพาและอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดไป ซือหาวรู้ว่าพวกเขาอาจจะเหน็ดเหนื่อยอย่างแท้จริงและปรารถนาพบกับบทสรุปของพวกเขาในโลกของความวุ่นวายมดเขาสวรรค์แบกกระบองทองคำเสียนของเขาเดินทางไปพบกับ ชาววี่เซิงหลังจากการแก้แค้นครั้งใหญ่เสร็จสิ้นเขาไม่ปรากฏความคุ้มข้างเหมือนเมื่อก่อนอีก เวลายังคงดำเนินต่อไปซือหาวนั่งอยู่ในราชสำนักเพียงลำพัง ที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยวัชพืชผนังพังยับเยินทุกคนทุกแห่งหลุมศพมากมายเรียงรายกันอยู่ที่นั่นหลายหมื่นปีผ่านไปซือหาวไม่เคยเคลื่อนไหวแม้แต่ร่างกายเขายังเต็มไปด้วยฝุ่นผงนี่คือราชสำนักอมตะที่ถูกก่อตั้งขึ้น ราชสำนักที่มีเพียงคนคนเดียวอาศัยอยู่หลายปีผ่านไปซือหาวนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆมากมายนึกถึงอนาคตด้วยซือหาวสัมผัสได้ถึงความรู้สึกโดดเดี่ยวในความเงียบเขาสะสมการฝึกเพื่อรอการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เขาสัมผัสได้ว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะมาถึงแล้ว เขาควรจะไปฆ่าพวกมันหรือว่ารอพวกมันอยู่ที่นี่สิ่งประดิษฐ์โบราณต้นกำเนิดนั้นถูกเปิดขึ้นรัศมีนั้นปะทุแต่แล้วมันก็ระงับไว้อีกครั้งเป็นเพราะสื่อหาป่าปามาด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ใครเทียบได้ผนึกมันทั้งหมดไว้ในมือของเขามงกุฎกระดูกขยับไปมาดิ้นรนอย่างหนักอย่างไรก็ตามมันไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างอิสระเมื่อตกอยู่ในกำมือซือหาวข้าซือหาวปลดปล่อยเสียงตะโกนเบาๆเขาใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขตบทขยี้มันโดยตรงเขาเปิดใช้งานเปลวไฟเต๋าอันยิ่งใหญ่เพื่อรบเจตจำนงในมงกุฎนั้นมีความผันผวนอย่างรุนแรงจากการปะทะกระจัดกระจายออกมาในเวลานี้หีบอีกอันหนึ่งก็เปิดเช่นกันกระทากระดูกนั้นต้องการปลดผนึกช่วยชีวิตมงกุฎกระดูกแล้วถ้าข้าปล่อยเจ้าในที่สุดซือหาวก็ถือสิ่งประดิษฐ์ครึ่งจักรพรรดิไว้คนละมือเปลวไฟเต๋าครั้งใหญ่แผ่ขยายออกจากแขนล้อมรอบพวกมันพยายามปรับแต่งมันอย่างบ้าคลั่งหมอกมืดครึ้มกระจัดกระจายนี่คือสสารสำคัญของความมืดแต่ซือหาวสามารถทำลายพวกมันได้ยิ่งกว่านั้นเจตจำนงที่เยือกเย็นกัดทั้งสองที่ถูกเขารบทิ้งถูกบดขยี้อย่างไร้ความปราณี สิ่งประดิษฐ์โบราณต้นกำเนิดซือหาวหลับตารับคู่กับตัวเองเขาได้รับข้อมูลบางอย่างจากสิ่งประดิษฐ์โบราณทั้งสองชิ้น ตามที่คาดไว้พวกมันมาจากดินแดนแห่งความมืดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นั้นหีบทั้งสองตกลงมาสู่พรมแดนของอาณาจักรทะเลโดยความรับผิดชอบของพวกมันคือการสร้างสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด บางส่วนของพวกเขาถูกส่งกลับไปยังดินแดนโบราณนั้นผ่านวังโบราณชี้นำ ซือหาวคิดถึงผู้อาวุโสใหญ่ พวกเขาเป็นคนที่ได้รับการรับเลือกอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่ตกสู่ความมืดแต่ถูกทิ้งไว้ที่ด้านนี้ ดินแดนความมืดขาดชีวิต พวกเขาต้องการสร้างพวกมันที่นี่ โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าของครับ